น้องมื้อเช้านี่มีเรื่องสิเว้าให้ฟัง ข่อยเป็นคนที่แบบว่านอนก่อนนอนนี่คือชาร์จโทรศัพท์ไว้แล้วบัดทีนี้หูเมียขึ้นมาตีสามตีสี่หรือว่าหูเมียขึ้นมาตอนใดก็สิมาถอดแม่นบ่บัดนี้มื้อเช้านี่หูเมียขึ้นมาตอนตีห้ามาถอดแบตโทรศัพท์มาถอดโทรศัพท์แล้วก็นอนต่อเพราะว่าตั้งนาฬิกาไว้หกโมงมันบ่ทันมันบ่ทันได้ฮอดอันเวลาตื่นจั่งซี้แหมก็เลยนอนต่อในช่วงเวลาตีห้าถึงหกโมงอะ มีประสบการณ์อันนึงสิเว้าให้ฟังฝันบ่แม่นฝันตั้งแต่ตอนกลางคืนเด้ฝันช่วงตีห้ามาถึงหกโมงอะฝันว่าเจ้าของไปตลาดหรือว่าไปหยังสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะเออแล้วบัดนี้หาทางออกบ่เห็นหาทางออกบ่พ้อบัดนี้ก็เลยไปถามแม่ค้าถามว่าอันสิออกจากนี่นี่ต้องไปทางไหนเพิ่นละบ่บอกข่อยเพิ่นละหัวขวนแหมเออหัวขวนข่อยแล้วบัดทีนี้ข่อยก็เลยย่างหาทางออกเองแล้วบัดทีนี้ไปพ้อทางออกหนึ่งเป็นอันเป็นขี้ตมย่างก้าวขาลงไปแล้วรู้สึกว่ามันไปยากก็เลยบ่ไปก็เลยก็เลยถอยหลังกลับคืนบัดนี้ก็ไปเห็นอีกประตูหนึ่งเป็นทางออกเห็นอันเห็นเขาเจ้าย่างเข้าไปมันมีประตูพร้อมเด้เออทางออกนั่นแล้วบัดนี้เห็นผู้ชายคนหนึ่งน่ะเพิ่นย่างเข้าไปคล้ายๆกับว่าเพิ่นมีคีย์การ์ดจังซี่แหมย่างเข้าไปแล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นรูดคีย์การ์ดคือใดบุแล้วบัดนี้ประตูมันก็เปิดออกบัดนี้ข้อยก็ว่าสิย่างเข้าไปนำเพิ่นน่ะข้อยย่างตามเพิ่นไปติดๆเลยเด้บัดนี้ประตูมันปิดตึ้งใส่หน้าข่อยข่อยตกใจมันเข้าบ่ได้มันมันออกไปบ่ได้อิหยังจังซี่นะข่อยก็เลยหันหันหาทางออกอีกก็เลยย่างไปอีกทางนึงบัดนี้ไปพ้อทางลาดยางบัดนี้ไปพ้ออั่นไปพ้อผู้ชายคนนึงเป็นลุงเป็นบ่ว่าบ่แน่ใจว่าเป็นลุงหรือเป็นพ่อใหญ่นี่ล่ะเออรุ่นรุ่นนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นเลยเพิ่นเลยอั่นเอิ้นข่อยนะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าไทยเด้เพิ่นเว้าภาษากลางเพิ่นว่ามานี่เร็วหนูมานี่มานี่เพิ่นกวักมือกวักมือเอิ้นข่อยจังซี่แหมมานี่เร็วๆหนูเร็วๆเพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นเว้าแต่ว่าเร็วๆเร็วๆลูกเร็วๆจังซี่นะเออเพิ่นเว้าจังซี่ล่ะข่อยจำได้นะบัดนี้ข่อยก็ไปหาเพิ่นในช่วงที่เวลาข่อยย่างไปหาเพิ่นน่ะนาฬิกาข่อยอ่ะที่ตั้งไว้อะหกโมงอ่ะมันดังมันดังขึ้นบัดนี้ข่อยตกใจข่อยเมื่อยเบิดแหมพี่น้องเออเกือบมันยังแต่ซื่อเกือบมันหาทางออกบ่พ้อจังซี่แหมเคยฝันเคยฝันในลักษณะนี้นี่โดนแล้วตั้งแต่หลายปีแล้วเออฝันแบบว่าหาทางออกบ่พ้ออันนี้คือฝันล่าสุดเลยเด้นี่ฝันแบบว่าเมื่อเช้านี่เองเออข่อยเป็นคนจังซี่เป็นคนที่แบบว่าหูเมียขึ้นมาตอนไหนก็สร้างสิเป็นคนที่หลับง่ายจังซี่แหมสิเป็นคนแบบว่าแบบว่าเออถ้าเกิดว่าหูเมียขึ้นมาแล้วนอนต่อได้จังซี่นะบางคนเขาอาจสิแบบว่าหูเมียขึ้นมาแล้วนอนต่อบ่หลับแม่นบ่อันนี้ข่อยนี่สามารถที่แบบว่าหูเมียขึ้นมาตอนใดแล้วข่อยนอนต่อได้จังซี่นะเออเป็นคนที่แบบว่ากินง่ายนอนง่ายนะบางคนเขาอาจจะแบบเออตีห้าแล้วนอนต่อบ่หลับแม่นบ่แต่ข่อยนี่สามารถหลับได้นะในช่วงเวลาตีห้ามาหาหกโมง อันตีห้ามาหาหกโมงนี่ข่อยในในความฝันข่อยมีความรู้สึกว่าแป๊บเดียวเองนะ แบบคราวเดียวอ่ะเออในช่วงเวลาที่ข่อยย่างวนอยู่ในตลาดอ่ะข่อยย่างหาทางออกอ่ะพี่น้อง เกือบมันยังตะซือเออเกือบมันเหลือแต่ซื่อน้องเนตรโสภาเกือบเกือบแม่นอัน คันแม่นอันข่อยกลับมาบ่ทันเขาก็สิว่าข่อยไหลตายเด้เนาะก็สิว่าแบบเออ อีอันนี้มันนอนหลับตายไหลตายเพิ่นภาคอีสานเขาก็ว่าไหลตายเนาะคันเป็นอันภาษาหมอก็สิว่า หัวใจล้มเหลวแม่นบ่เออเพิ่นภาษาหมอเพิ่นก็สิเอิ้นหัวใจล้มเหลวเออนั่นล่ะ อุ๊ยประสบการณ์แบบตื่นตื่นขึ้นมาน่ะเมื่อยเบิด เมื่อยแบบชนิดที่ว่าเออเจ้าของก็บ่ได้ไปไปเฮ็ดอิหยังนี่หว่าเมื่อวานนี่หยังก็แค่เฮ็ดงานเบาๆเองก็บ่ได้แบบว่า เฮ็ดอิหยังเมื่อยขนาดนั้นมันเมื่อยนำความฝันเมื่อยนำหาทางออกนี่ล่ะ แบบก็ตกใจอยู่เด้ตอนที่เจ้าของย่างก้าวเข้าไปอัน เข้าไปมองอันหนทางที่มีขี้ตมเอ้ามันคือมีขี้ตมคือเป็นตาไปยากมายากแท้เหลียวไปเบิ่งพูนบัดนี้อัน อันสิก้าวขาไปต่อก็ย้านอันมันเลอะมันหยังสิแหมก็เลยโอ๊ยหันหลังกลับเออหันหลังกลับไปหาทางที่มันแบบว่าไปง่ายกว่านี้บัดนี้ไปเหลียวเห็นพ่อใหญ่อันนั้นย่างเข้าไป ข่อยข่อยบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นได้เห็นแต่ทางหลังรู้รู้สึกว่าเพิ่นรวยอ่ะเพิ่นใส่เพิ่นใส่เสื้อสูทสีเทาใส่เสื้อสูทแล้วก็ผูกเนคไทนะเห็นแต่ข้างหลัง อันนี้คือคือเห็นแต่ข้างหลังบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นนะว่าเพิ่นเป็นหน้าตาแบบใดเออเห็นแต่ข้างหลังเพราะว่าเจ้าของย่างตามหลังเพิ่นนะ ก็เห็นแค่นั้นนั่นล่ะก็ว่าสิย่างเข้าไปเออเห็นประตูมันเปิดแล้วเนาะ เห็นเพิ่นย่างเข้าไปได้บัดนี้บัดพ่อเจ้าของสิก้าวหลังย่างนำเพิ่นเท่านั้นล่ะประตูปิดกึ๊บออกก็ตกใจเฮ้ยสงสัยเพิ่นมีคีย์การ์ดเจ้าของบ่มีจังซี่นะก็เลยหาทางออกหม้องใหม่นั่นล่ะ ก็เลยไปพ้อพ่อใหญ่ที่เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเอาข่อยล่ะ อันมองมองที่เพิ่นเอิ้นเอาข่อยนะข่อยจำได้ว่ามันเป็นทางสามแยกเออข่อยก็เลย แบบเฮ็ดให้ข่อยคิดพ้อแบบคิดพ้ออิหยังฮู้บ่คิดพ้อกระทงกระทงที่เขาเจ้าเอามาตั้งไว้ ตั้งไว้ข้างๆหนทางแหมพี่น้องเคยเห็นบ่เวลาเวลาขับรถไปหรือว่าเวลาไปทางไหนมาทางไหนอ่ะมันจะมีกระทงกระทงที่เขาเจ้าเอามาวางไว้ข้างๆทางอ่ะกระทงแบบ กระทงใบกระทงอันกาบกล้วยอ่ะเออกาบกล้วยเป็นพวกกาบกล้วยหรือว่าเป็นใบตองอ่ะที่เขาเอา คล้ายๆกับว่าเขาอันเขาเอิ้นอิหยังเนาะภาคอีสานน่ะเขาเอิ้นเสียเคราะห์บ่เอามาวางไว้ข้างๆทางน่ะเออนั่นล่ะ ข่อยละคิดพ้อแต่เราเออคันเราบ่เอิ้นเอานี่เจ้าของคือสิแบบว่า นอนหลับบ่หูเมียจั่งซี้แหมเออนอนหลับบ่หูเมียแล้วก็สิแบบ บ่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วก็สิแบบ เสียชีวิตไปเลยจั่งซี้ก็ยังแต่ซื่อ นั่นล่ะคือประสบการณ์ของข่อย แค่นี้ล่ะที่อันสิมาเว้าให้ฟังก็บ่ได้มี อิหยังอัน หลายไปกว่านี้แค่เว้าความฝันเออผู้ใดอันที่แบบว่า แก้ความฝันได้ลองอันเม้นเม้นมาให้ข่อยอ่านแหน่ <laughs> เพื่อเพื่ออัน เพื่อเป็นความรู้เออข่อยก็บ่รู้เนาะว่าฝันแบบนี้มันแปลว่าอิหยังจั่งซี้แหม